มา เล่น Battle Royale โยโย่ กัน ขอให้ง่ายๆ ชุดชุดชุนชุนชุน
Time for the mission. Get ready.
เดินเดินเดิน มา โอ้ย มา ก็เดี๋ยว ไม่ใช่โอเค โอเค โอเค
First blood.
โอเคปืนนี่สวยงาม เย็บ เย็บเย็บเอาไม่ใช่พอดี จะบอกไม่มีใครเลย ต้องมีบ้างนะต้องมีบ้าง ระเบิด
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอเค
Chip terminal is almost ready.
ไปโบ โอเค
The safe zone is collapsing.
โอเค โอเค เอาเฮ้ย โอเค รอแล้วรอแล้ว เมื่อกี้โดนล่อ เราขึ้นไปตรงห้อง เราอยู่แถบขอบวงนี้
Airdrop incoming.
เป็นที่ตั้งหลักของโอเคเสียงเท้าอีกแล้ว ใครนี่
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอ้ยคนนี้มีทีม เดี๋ยวต้องรีบไปหลบซะแล้ว มันเริ่ม
Airdrop has been
ยากขึ้นแล้ว งั้นเราลองไปดูตรงฟาร์มกันนะ อ๋ออุ้ยลอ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 ย
Airdrop incoming.
โอ้เสียงปืนซะด้วย ในบ้านนี้ใช่ไหม
Airdrop has been delivered.
รอด อ่าฮะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอเคเจอแล้ว โอเคล้ม ล้ม โอเค อีกคนหนึ่ง โดนศัตรูฆ่าไป เราย้ายมาดูอีกฝั่ง บ้าง เสียงเท้า
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
น่าอยู่ในบ้านนี้นะ โอ้ชิต โอเค รอดนะครับ เราจะ กลับไปที่บ้านเดิม กัน เสียงปืน เราต้องรีบขึ้นไปก่อนแล้ว เสียงปืนอยู่ตรงนั้น
Airdrop incoming.
เจอแล้ว โอเคผมต้องค่อยๆรอบไป
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered.
ผมต้องรีบไปเอารถแล้ว
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอเค
Friendly canine unit incoming.
ไปก่อน โอเค
Chip terminal is almost ready.
รอด ผมต้องรีบเข้าวงตรงนี้ Standoff
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered.
ผมติดอันดับ7แล้ว
Only two teams left, getting close to victory.
รถอยู่ตรงนู้น
Airdrop incoming. Chip terminal is almost ready.
โอเคมี2คนตรงนี้นะ
Airdrop has been delivered.
อีกเหลืออีกหนึ่งนะ
The safe zone is collapsing.
โอ้รอบนี้ก็แพ้ไป โอ้ติดอันดับ2คนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วย บ๊ายบายนะครับ